เออเออ เออ เออ เฮ้ย ไปสบายกันเถอะไอรอนสไปเดอร์ เออ เออเออเออ เออ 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 เจ้าเองไม่สามารถทำอะไรข้าได้เพราะข้าคือ ปีเตอร์วันเดอร์มือ ด็อกเตอร์โดน เออ
อย่ามัวหมอสิปีเตอร์ เป็นไปไม่ได้ การเคลื่อนไหวนั้นนาตาชาไม่น่าเชื่อเลยว่าฉันจะเจอเธออีกนะ นัทฉันก็นึกว่านายจะจำฉันไม่ได้แล้วซะอีก ถึงจะอยู่ในร่างของนายก็เถอะ สายตาแบบนั้น ท่าทางแบบนั้นไม่มีทางเป็นฉันแน่ นอกจากเธอ โลกนี้ยังไม่พร้อมจะเสียสไปเดอร์แมนไป และฉันก็ยังไม่พร้อมจะเสียเธออีกครั้ง สินะ ไม่ใช่แค่เป็นเงาในความทรงจำ ครั้งนี้ฉันจะสู้ข้างนายจนกว่ามันจะจบจริงๆ งั้นก็ยินดีต้อนรับกลับมา
ลุกขึ้นมาซัก ฉันไม่มีเวลามาคุยกับนาย